เปิดตัวโคตรกระบะจาก Ford Ranger ในเวอร์ชัน Super Duty ที่ต้องบอกว่าเป็นโคตรกระบะเนื่องจากเป็นรุ่นที่เน้นการใช้งานหนัก มีการปรับสเปคตัวรถหลายส่วน รองรับทั้งการบรรทุกหนักขึ้น การลากจูงทำได้มากขึ้น ทั้งยังปรับในเรื่องรูปลักษณ์การดีไซน์ ที่ต้องบอกว่าต่างไปจากรุ่นปกติหลายจุด ซึ่งล้วนถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ ที่สำคัญตัวรถถูกผลิตขึ้นที่โรงงานในประเทศไทย เตรียมป้อนเข้าสู่ตลาดบ้านเราอย่างแน่นอน สำหรับสเปคตัวรถที่ปรับใหม่นั้น ถือว่ามีความน่าสนใจหลายส่วนดังนี้ Ford Ranger Super Duty ได้รับการเผยโฉมครั้งแรกในโลกกับการเกิดมาเป็นปิกอัพใช้งานหนัก ถ้าอิงตามสโลแกนของ Ford ต้องบอกว่าเป็นปิกอัพ Ranger ที่มีความแกร่งมากขึ้น ความแตกต่างอันดับแรกคงหนีไม่พ้นหน้าตาที่มีความดุดันมากขึ้นนั่นเอง จากชุดกันชนหน้าออกแบบใหม่ ต่อเนื่องไปถึงกระจังหน้า ตัวรถถูกยกสูงมากกว่าเดิมอย่างชัดเจน แตกต่างด้วยโป่งล้อขนาดใหญ่ทรงเหลี่ยม โดยในชุดโป่งล้อคู่หน้าจะฝังสัญญาณไฟเพื่อบ่งบอกถึงระยะตัวรถที่กว้างมากขึ้นกว่ารุ่นปกติ โดยแก้มด้านหน้าและกระบะท้ายทำเป็น wide body ลักษณะเดียวกันกับ Ford Ranger Raptor ทั้งยังได้ฝากระโปรงหน้าดีไซน์ใหม่ เส้นสายดุดันก้าวร้าวมากขึ้น พร้อมปั๊มอักษร Super Duty อีกด้วย ติดตั้งท่อหายใจ Snorkel เพิ่มความสามารถในการบุกตะลุยทุกสภาพพื้นที่ โดย Ford Ranger เวอร์ชันดังกล่าวทำออกมาทั้งหมด 3 ตัวถังเลยนะครับ ทั้งตอนเดียว แคปและ4ประตู ซึ่งทั้งหมดมาในรูปแบบแคปแชสซีหรือหัวกระสือไม่มีกระบะท้าย ยกเว้นตัวถัง4ประตู จะมีตัวเลือกในเกรด XLT ที่จะเพิ่มกระบะท้ายมาให้แบบปกติ ในส่วนจุดเหยียบด้านข้างกระบะยังมีมาให้เช่นเดิม ในภาพรวมถือว่าการปรับปรุงครั้งนี้ ส่งผลให้ตัวรถดูใหญ่โตและมีความโดดเด่นมากขึ้นไม่น้อย ไปต่อกันที่ชุดช่วงล่าง ที่นับว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของเวอร์ชัน Super Duty โดยจะได้ชุดล้อขนาดใหญ่ 18 นิ้ว พร้อมดุมล้อ 8 รูน็อตที่ยกมาจากรุ่นพี่ในตระกูล F-Series รัดด้วยยาง 33 นิ้ว จาก General Grabber โดยปรับปรุงช่วงล้อซ้ายขวาให้กว้างขึ้น หน้าตาชุดปีกนกใกล้เคียงกับ Ford Ranger Raptor ส่วนข้อมูลทางเทคนิคยังไม่มีการเปิดเผยนะครับ แต่จากภาพพบว่าเฟืองท้ายมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่า Ranger ปกติ อัปเกรดระบบเบรก รวมถึงติดตั้งแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถ ทางด้านขุมพลังใต้ฝากระโปรง จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล V6 พิกัด 3.0 ลิตรเทอร์โบ ปรับการปล่อยค่ามลพิษไอเสียใหม่ ทำให้ผ่านมาตรฐานยูโร 6.2 ทั้งยังมีปุ่มตัวกรองอนุภาคดีเซล หรือเผาเขม่า DPF เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการทำความสะอาดระบบ DPF Ford อ้างว่าสิ่งนี้จะช่วยให้ Super Duty รองรับตลาดทั่วโลกในอนาคตได้ ในส่วนตัวเลขกำลังยังไม่เปิดเผย หากอิงจาก Ranger ปกติที่ใช้เครื่องยนต์ดังกล่าว จะมีกำลัง 250 แรงม้า 600 นิวตันเมตรสำหรับแรงบิด แต่เมื่อเข้ามาอยู่ในเวอร์ชัน Super Duty มีแนวโน้มปรับพละกำลังใหม่ พร้อมความสามารถในการระบายความร้อนใหม่อีกด้วย นอกจากนี้ยังขยายความจุถังน้ำมันเป็น 130 ลิตร ซึ่งมากกว่าเดิมถึง 50 ลิตร รองรับการขับขี่มากกว่า 1,000 กิโลเมตรได้อย่างสบาย ส่วนเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะจะยังคงอยู่ มาพร้อมล็อกเฟืองขับหน้าหลัง ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกใน Ranger Turbo Diesel หลังก่อนหน้านี้มีเฉพาะ Raptor เบนซิน V6 เท่านั้น Ford เผยว่ามีการใช้เฟืองท้ายที่มีขนาดใหญ่ที่สุด แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่มีการติดตั้งใน Ranger เวอร์ชันขายจริง จุดเด่นของ Super Duty คือรองรับการใช้งานหนักได้มากขึ้น เริ่มจากความสามารถในการบรรทุกหนัก รวมน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 4.5 ตัน แม้ว่าตอนนี้ Ford ยังไม่เผยข้อมูลมากนัก แต่ถ้าสมมติว่าตัวรถมีน้ำหนักประมาณ 2.5 ตัน นั่นหมายความว่าการแบกน้ำหนักจะทำได้ประมาณ 2 ตัน แน่นอนว่ามากกว่า Ranger ปกติที่มีสเปคอยู่ที่ 1 ตัน ในส่วนความสามารถในการลากจูง Super Duty ทำได้ 4.5 ตัน มากกว่า Ranger ปกติ 1 ตัน และเมื่อรวมทั้งน้ำหนักตัวรถ น้ำหนักบรรทุก และน้ำหนักในการลากจูงไปพร้อมกัน สามารถรองรับได้มากถึง 8 ตันเลยนะครับ นอกจากนี้เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถคำนวณน้ำหนักในการแบกรับภาระต่างๆ Ford จึงได้ติดตั้งเครื่องชั่งน้ำหนักมาให้ด้วยนะครับ โดยเชื่อมต่อผ่านเซ็นเซอร์ในช่วงล่าง และแสดงผลผ่านหน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้ว แสดงสเกลน้ำหนักบรรทุกและการลากจูงได้ สำหรับภายในห้องโดยสารในภาพรวมไม่ต่างไปจาก Ranger ปกติมากนัก แต่เหมือนเบาะนั่งจะหุ้มผ้านะครับ คันเกียร์ไฟฟ้า e-shifter มีสวิตช์คุมในส่วนการลากพ่วง พร้อม Upfitter สวิตช์บนเพดาน ทัศนวิสัยกว้างขึ้นจากกระจกมองข้างใหม่ที่มีขนาดใหญ่มากกว่าเดิม และมีจุดรองรับการยึดอุปกรณ์ รับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 4 กิโลกรัม ปิดท้ายกับชุดความปลอดภัยขั้นสูง จะมีทั้งเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เตือนวัตถุตัดผ่านด้านหลัง พร้อมช่วยเบรก มีเซ็นเซอร์ช่วยจอดหน้าหลัง กล้องมองภาพรอบทิศทาง แจ้งเตือนจุดอับสายตา เตือนการชนด้านหน้า Adaptive Cruise Control เป็นต้น สำหรับการเปิดตัวทำตลาดอย่างเป็นทางการ พร้อมเผยราคาจำหน่ายในออสเตรเลีย จะมีขึ้นในปี 2026 นี้ แน่นอนว่าไทยก็มีแผนในการจำหน่ายเช่นกัน และทุกคนคิดอย่างไรกับ Ranger เวอร์ชันดังกล่าว สามารถคอมเมนต์แสดงความเห็นกันได้เลยนะครับ